สวัสดีทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของการให้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ชุด Nutricentials ผลิตภัณฑ์ชุด Nutricentials นี้เนี่ยจะประกอบไปด้วยสารสกัดอันทรงพลังจากพรรณไม้ทั้งหมด 5 ชนิดเลย เรียกรวมกันว่าสารที่ชื่อว่า Bioadaptive Botanical Complex เนี่ยซึ่งเป็นสารสกัดอันทรงพลังที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำการคิดค้นแล้วก็ศึกษาหาพืชพันธุ์ทั้ง 5 ชนิดนี้เพื่อมาผสานเอาสารสกัดสำคัญนะคะผสมลงไปอยู่ในตัวเซตของ Nutricentials นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นมารารูทนะคะซึ่งเป็นพืชพันธุ์ที่มีปริมาณของไฟโตอีซิสเตอรอยด์สูงนะคะซึ่งเป็นสารที่พืชพันธุ์ชนิดนี้ได้ทำการสร้างขึ้นมาเองตามธรรมชาติเพื่อปกป้องตัวเองจากการทำลายของวัชพืชต่างๆศัตรูพืชหรือแม้กระทั่งแมลงนั่นเอง พันไม้ตัวถัดมานะคะเห็ดชากาเป็นเห็ดที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีแม้สภาวะหนาวจัดตั้งแต่อุณหภูมิติดลบ 20 องศาเซลเซียสไปจนถึง 10 องศาเซลเซียสหนาวแค่ไหนเห็ดชากาก็สามารถเจริญเติบโตได้ค่ะมาเนี่ย Rhodiola rosea root นะคะจะเป็นพืชพันธุ์ที่สามารถเติบโตได้ดีแม้กระทั่งว่าณเวลานั้นเนี่ยดินใกล้ที่จะขาดสารอาหารแล้วเขาก็จะใช้การดึงสารอาหารจากดินนั้นมาเก็บเอาไว้ในตัวเองทั้งหมดเพื่อดึงออกมาใช้เมื่อยามจำเป็นเท่านั้นนะคะก็จะทำให้เขาสามารถเจริญเติบโตได้อยู่แม้สภาวะไม่เหมาะสมก็ตามโสมไซบีเรียนนะคะก็สามารถเติบโตได้ในดินทุกประเภทเลยไม่ว่าจะเป็นดินทรายดินปนทรายดินเหนียวหรือแม้กระทั่งดินที่มีสภาวะเป็นกรดหรือเป็นด่างสภาพดินที่ไม่เหมาะสมโสมไซบีเรียนยังคงเจริญเติบโตได้และอีกหนึ่งพันธุ์พืชที่น่าสนใจเลยนั่นคือ Resurrection Plant นะคะซึ่งเป็นพืชที่เจริญเติบโตได้ดีแม้สภาวะนั้นๆจะขาดน้ำก็ตามนะคะโดยเขาจะกักเก็บน้ำความชุ่มชื้นเอาไว้ในตัวเองรวมไปถึงเอนไซม์ต่างๆนะคะสารต่างๆที่หลั่งออกมาเพื่อช่วยในการปกป้องแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองณภาวะที่มลพิษมลภาวะสูงหรืออากาศมีความแห้งแล้งและในชุดของ Nutricentials นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ทุกท่านเลือกใช้ตามสภาพผิวของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีสภาพผิวธรรมดาถึงผิวแห้งเรามาดูกันว่าเราจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใดบ้าง step ที่1เนี่ย cleansing ผิวของทุกท่านด้วย Hydra Cream Creaming Cleansing Lotion นะคะซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ในการทำความสะอาดผิวของทุกท่านอย่างอ่อนโยนแล้วก็ยังช่วยทำให้ผิวของทุกท่านยังคงนุ่มลื่นให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดการระคายผิวด้วยตามด้วย step ที่2นะคะโทนเนอร์ด้วย Imbalance pH Balance Toner นะคะจะเป็นโทนเนอร์ในการปรับสภาพผิวของทุกท่านช่วยกระชับรูขุมขนปรับสมดุลของ pH ที่ผิวนะคะเติมเต็มความชุ่มชื้นด้วยสารที่ชื่อว่าโซเดียม PCA หรือสิ่งที่ทุกท่านรู้จักกันในนามของ NaPCA นั่นเองค่ะ step ที่3นะคะในตอนเช้าก่อนออกจากบ้านให้ทุกท่านหยิบหลอดที่เขียนว่า Daydream Protective Cream SPF 35 นะคะซึ่งจะเป็นตัวครีมที่ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB และแสงสีฟ้านะคะที่มาพร้อมกันกับแสงแดด หรือว่าหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือต่างๆ ที่เป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้ผิวของทุกท่านเนี่ยหมองคล้ำแล้วก็แก่ก่อนวัยนะคะเราก็สามารถปกป้องผิวจากรังสีเหล่านี้ได้ แล้วยังคงความสมดุลให้กับผิวด้วยเนื้อครีมที่บางเบาไม่ก่อให้เกิดอาการอุดตันและในตอนกลางคืนนะคะก็เลือกบำรุงผิวด้วย Dew All Day นะคะซึ่งจะเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะในการบำรุงผิวของทุกท่านเนี่ยให้ผิวของทุกท่านเนี่ยมีความชุ่มชื้นต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมงเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีสภาพผิวผสมนะคะถึงผิวมันก็ให้เลือกใช้ชุดผลิตภัณฑ์ Nutricentials ตาม step ดังนี้ได้เลย step ที่1นะคะ cleansing หน้าของทุกท่านด้วย To Be Clear นะคะจะเป็น cleansing gel นะคะเป็นเจลที่อยู่ในรูปแบบของเจลแล้วเปลี่ยนเป็นโฟมนุ่มนะคะในแง่ของการช่วยทำความสะอาดผิวของทุกท่านช่วยกำจัดสิ่งอุดตันลดความมันบนใบหน้านะคะน้ำมันส่วนเกินต่างๆ ตามด้วย step ที่2นะคะโทนเนอร์ Here You Go นี้นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยปรับสภาพผิวหน้าของทุกท่านนะคะแล้วยังอุดมไปด้วยสารสกัดจาก AHA BHA และ PHA นะคะซึ่งเป็นสารสกัดที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วแบบอ่อนๆ เพื่อทำให้ทุกท่านเผยผิวที่สดชื่นมากยิ่งขึ้นหลังจากการใช้นั่นเองนะคะ step ที่ 3 Daydream Protective Lotion SPF 35 นะคะเนื้อครีมจะบางเบามากยิ่งขึ้นด้วยการเป็นโลชั่นนะคะและยังช่วยปกป้องผิวจากรังสี UVA UVB และแสงสีฟ้าที่มาพร้อมกันกับแสงแดดและอีก step หนึ่งในตอนกลางคืนนะคะก็ให้หยิบกระปุกที่เขียนว่า Third Fix นี้ขึ้นมาเลยที่เป็นตัวเจลครีมนะคะเพื่อจะช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นของผิวให้กับทุกท่านและกักเก็บความชุ่มชื้นผิวให้อยู่กับคุณต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงเลยที่สำคัญยังช่วยลดซีบัมที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิวอุดตันเพื่อทำให้ทุกท่านเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไร้ความกังวลจากปัญหาสิวต่างๆ